ถามเรื่องตากใบ
ก็ ค่ะต้องขออนุญาตที่มาแทรกคิวเรื่องของการพูดคุยเรื่องหนังสือในวันนี้นะคะเผอิญว่าก็เห็นวันนี้มีรายการแล้วก็วันนี้นะคะ ยี่สิบห้า ตุลาคมนะคะก็ครบ
วันนี้มันครบรอบสิบแปด ปี
ใช่ค่ะแล้วก็มีการจัดงานรำลึกนะคะท่านคุณท่านโทนี่หรือว่าจริงๆก็วันนี้อยากจะถามในฐานะอดีตนายกรัฐมนตรีในในเหตุการณ์ครั้งนั้นซึ่งช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่เข้าวงการ Clubhouse หรือรายการ Care Talk เนี่ยอาจจะมีคนมาถามเกี่ยวกับเรื่องของเหตุการณ์ตากใบหลายครั้งแล้วนะคะท่านก็เคยตอบไป แต่วันนี้ค่ะเนื่องจากว่าครบรอบ
ดีครับ
สิบแปด ปีและมีงานรำลึกนะคะจัดขึ้นทั้งที่ตากใบและปีนี้น่าจะเป็นปีแรกนะคะ ที่มีการจัดกิจกรรมโดยกลุ่มนักศึกษาที่กรุงเทพด้วยอย่างเช่นที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทางสโมสรนิสิตนะคะทางองค์การบริหารสโมสรนิสิตหรืออบจ.จุฬาวันนี้ก็จัดงานรำลึกเรื่องนี้นะคะรวมถึงหลายๆภาคส่วนเลยค่ะมันก็สะท้อนให้เห็นว่าจริงๆแล้ว สิบแปด ปีที่ผ่านมาเหตุการณ์ตากใบเนี่ยยังคงอยู่ในความทรงจำของคนเพราะว่าอาจจะมีร่องรอยบาดแผลของการสูญเสียหรือเหตุความรุนแรงแล้วก็วันนี้เองนะคะถ้าหากว่า ก็เลยขอโอกาสเนี้ยค่ะมามาพูดคุยกับท่านคุณโทนี่อีกครั้งหนึ่งในฐานะ อดีตนายกรัฐมนตรีแล้วก็อยู่ในเหตุการณ์สมัยนั้น ถ้าหากจะพูดถึงเหตุการณ์ตากใบแล้วก็พูดถึงครอบครัวของผู้สูญเสียในวันนี้นะคะท่านอยากจะบอกอะไรกับพวกเขาอีกครั้งหนึ่งคะ
อ้าว ผม ก่อนอื่นต้อง ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งกับครอบครัวผู้สูญเสีย นะครับ แต่ว่าผมขอเล่าให้ฟังให้ชัดเลยนะ ตอนนี้ไปทำออกซิเจนทรีทเมนต์สมองเริ่มความจำเก่าๆในอดีตเริ่มกลับมาหมดละกลับมาเยอะละ วันนั้นเนี่ย เมื่อ สิบแปด ปีที่แล้ว ขณะที่เกิดเหตุ ก็มี กลุ่ม ชาวบ้านเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนวัยรุ่น วันนั้นเป็นวันเข้าใจว่าเป็นช่วงรอมฎอนพอดี ผมตีกอล์ฟอยู่ ที่สนามอ ของ ของคุณ คุณประยุทธ์มหากิจศิริอยู่เนี่ย สนามกอล์ฟที่ตรงบางนา พอได้รับรายงานว่า มีการไปล้อมโรงพักเพื่อจะให้ปล่อยตัวผู้ต้องหา ซึ่งผู้ต้องหาเหล่านี้ที่ถูกตำรวจจับมาเนี่ยถูกกล่าวหาว่าเอาอาวุธไปส่งให้กับ ผู้ ฝ่ายที่ก่อความไม่สงบ ทางนี้ก็จะมาล้อมตัวจะเอาขอตัวออกไป ซึ่งอันนี้ตำรวจก็ถามผมว่าจะทำยังไง ผมบอกว่าอ้าวทำงั้นไม่ได้ เพราะตำรวจเราเราต้องดำเนินคดีตามกฎหมายก่อน นะฮะผมก็พูดแค่นี้ หลังจากนั้นก็ ผมผมก็ตีกอล์ฟอยู่ ก็มีการ ล้อมอยู่นาน ผลสุดท้ายก็มีการที่เจ้าหน้าที่เนี่ย ไปใช้น้ำฉีด ไปน้ำใช้น้ำฉีด แล้วก็มีการปะทะกันเขาเข้าใจว่าเสียชีวิตณที่นั้นหกคนหรือไงเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องของฝ่ายปกครองกับตำรวจในช่วงนั้นแล้วมีทหารนิดหน่อยนะ ผมก็ ตอนตอนนั้นผมผมก็รู้รู้รู้ถึงจุดนี้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ก็มีการ สลายการชุมนุม แล้วก็จับคนที่มาชุมนุมไป ตอนนั้น <coughs> โทษนะ ผมรู้ว่ามีการจับแล้ว แต่หลังจากนั้นผมไม่รู้เลยว่าจับยังไงใครเอาไปไว้ไปไว้ที่ไหนไม่รู้ละ ไม่มีใครรายงานผมละ พอรู้อีกทีหนึ่งปรากฏว่ามีการตายเกิดขึ้น แล้วผมว่าเอาทำไมถึงตายอ่ะมันจบไปแล้วที่นั่นแล้วทำไมต้องไปตายกันอีกตั้งเยอะแยะ ปรากฏว่า ลำเลียงผู้ต้องหา ซึ่งอ่อนล้าจากการอดอาหารมาทั้งวันเพราะเขาถือศีลอดช่วงนั้นอยู่ แล้วก็ แทนที่เอาไปไว้ในรถบรรทุกดีๆเนี่ย เอาไปซ้อนกัน ผมคิดว่ามนุษย์ทั่วไปไม่น่าจะคิดได้อย่างนั้น เอาไปซ้อนกันขนาดนั้น มันก็ ขาดอากาศหายใจก็ตายบ้างเจ็บบ้าง ผลในผมมารับรู้รายงานทีหลัง ผมก็เสียใจว่าเอ๊ะทำไมมันมันทำไมผมผมเรียกว่ามันมันซื่อบื้อขนาดนี้วะ นะ ผมก็เป็นคนเกลียดคนโง่อยู่แล้วพอทำอะไรพวกนี้ผมก็ด่า ก็ วันนั้นก็ไม่รู้อะไรลึกกว่านี้ ก็รู้รายงานมาอย่างนี้หมด เสร็จแล้วเนี่ย ผมก็ถูกเกลียดชังถูกโกรธ จากชาวมุสลิมที่นั่น มีวันหนึ่งผมผมออกมาแล้ว ผมออกมาแล้ว ปรากฏว่า มีมีตำรวจ ของเอ่อ เขาเรียก Special Branch ของเอ่อมาเลเซีย ไปเจอผมเขาไปเจอเพื่อนเขาที่ เยอรมันเป็นเป็นหน่วยราชการลับเหมือนกัน แล้วก็ เจอผมด้วย เขาก็เล่าให้ผมฟังว่า ฟังให้ดีนะ ตอนแรกเนี่ยมาเลเซียก็โกรธผม คนมุสลิมก็โกรธผม นึกว่าผมเป็นคนที่ รังเกียจและทำร้ายคนมุสลิม ตอนหลังมาเขาพบว่า เป็นการกระทำของทหาร ที่พล็อต ที่จะไม่เอาผม ตอนหลังมาเนี่ยเขาเลยไอ้ทางมาเลเซียก็ไม่ได้โกรธอะไรกับผม นี่คือเขาเล่าให้ผมฟังนะ ซึ่ง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีการที่มีการ stack up คนเนี่ยเป็นเรื่องที่ สั่งการโดยทหาร และเอาคนเหล่านี้ไปแค่ค่ายทหาร ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าใครสั่งการยังไง นะครับอันนั้นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นตัดตอนตั้งแต่สลายการชุมนุมที่ ที่หน้าโรงพักตากตากใบเนี่ย
อืม
หลังจากนั้นเนี่ย เป็นเรื่องที่ทหารรับช่วงไปผมไม่รู้เรื่องแล้วผมรู้แค่ว่ามีการ จะจะบุกเข้าไปเอาคนทั้งหกคนแล้วก็เลยมีการสลายการชุมนุมด้วยการใช้ปืนฉีดน้ำแล้วก็มีการยิงขึ้นนิดหน่อย
อืม
ก็รู้แค่นั้น นะฮะอันนี้ทั้งหมด
อือฮึ ค่ะ
ครับ
ที่ผมจำความได้นะแล้วก็ผมก็ถือว่าถึงแม้ผมจะไม่ได้สั่งการ แต่ในฐานะที่ผมเป็นนายกรัฐมนตรีขณะนั้น ผมต้องขอโทษ ขออภัยแก่บรรดาญาติพี่น้องของผู้ที่สูญเสีย และผู้ที่ได้รับความเสียหายในครั้งนั้นด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วก็ มัน ก็ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าว่ามันตอนนั้นเสียเสียไปหลายคนเหมือนกันแปดสิบคนหรือไงเนี่ยผมจำไม่ได้ นะฮะแต่จำว่าประมาณแปดสิบ
อือฮึค่ะ
นะครับก็
อือฮึ
ถือว่าเป็นการผิดพลาดอย่างแรงของการลำเลียงผู้ต้องหาแบบนั้น แล้วตอนหลังมาวัวหายแล้วล้อมคอกก็มีการซื้อรถที่ใช้ลับๆมีประตูปิดข้างหลังการผู้ต้องหาหลบหนีอะไรต่ออะไรมา ทีหลังนะครับ
อือฮึค่ะ
ครับ
ก็
คุณเก๋ตอนนั้น
แยมเชิญ
ค่ะ
ครับอ๋อคือคุณแยม
ตอนนั้นไอทีวี แหละครับ อ่า รายงานกันอยู่ใช่ไหมครับคุณแยม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเราก็อยู่ในเหตุการณ์ในครั้งนั้นซึ่ง ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ท่านได้อธิบาย เหตุการณ์รวมถึง ในห้วงสำคัญในเฉพาะเรื่องของการลำเลียงที่ทำให้เกิดการสูญเสียมากซึ่งแน่นอนว่ามันก็ยังคงเป็นเหตุการณ์ที่มีการเรียกร้องความยุติธรรมค่ะเพราะว่านี้สิบแปดปีแล้วนะคะอีกสองปีคดีจะหมดอายุความประเด็นสำคัญของผู้ได้รับผลกระทบหรือหลายภาคส่วนที่มีการเรียกร้องจนถึงทุกวันนี้นะคะท่านอดีตนายกคะก็คือเรื่องของ ผู้กระทำผิดอย่างที่ว่าล่ะค่ะที่ยังไม่มีใคร มีการออกมา ได้ดำเนินคดีหรืออะไรต่างๆแล้วก็วันนี้นะคะทางขบวนการ บี อาร์ เอ็น มีการออกแถลงการณ์ต่อเหตุการณ์ครั้งนี้มีการเรียกร้องให้ ดำเนินคดีต่อศาลอาญาระหว่างประเทศซึ่งในแถลงการณ์ของ บี อาร์ เอ็น นะคะมีการระบุถึงอดีตนายกคือท่านทักษิณชินวัตรมีอดีตผู้บัญชาการทหารบกขณะนั้นคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณแล้วก็แม่ทัพภาคที่สี่นะคะพลโทพิสารรัตนวงศ์คีรีซึ่งในในแถลงการณ์ของ บี อาร์ เอ็น มีการพูดถึงว่าเหตุการณ์ตากใบเหมือนกับเป็นลักษณะของการ ล้างเผ่าพันธุ์นะคะแล้วก็ ต้องการที่จะให้มีการ ดำเนินคดีนี้ในศาลอาญาระหว่างประเทศนะคะแต่ว่าในส่วนหนึ่งเมื่อกี้ท่านก็ชี้แจงเหตุการณ์ไปแล้วในฐานะ ในผู้ถูกกล่าวถึงด้วยแล้วกันนะคะท่านท่านคิดว่ายังไงคะ
ล้างล้างเผ่าพันธุ์นี่มันไม่มีใครคิดบ้าขนาดนั้นหรอกแล้วก็เรื่องนี้เหตุการณ์นี้มันเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นการรักษาความสงบของบ้านเมืองมันต้องมีแต่ว่าความผิดพลาดก็คือการลำเลียง ผู้ที่ผู้ต้องหาเนี่ยไปในค่ายทหารโดยวิธีการที่มันผิดหลักของ
อืม
ผิดหลักทุกอย่างใช้ไม่ได้อันนี้นะฮะอันนี้คือคือปัญหาตรงนี้ซึ่ง อันนี้มันนอกเหนือการควบคุมคนเป็นนายกรัฐมนตรีไม่สามารถที่จะกำหนดวิธีการว่าจะต้องเดินอย่างนั้นนะวันนับออกบ้านต้องก้าวเท้าซ้ายนะข้าราชการห้ามก้าวเท้าขวามันเป็นไม่มีไม่มีที่ไหนทำได้นะครับนายกรัฐมนตรีก็เอาหลักการกว้างๆนะครับในวันนั้นคือเราแค่ไม่อนุญาตให้คนมาบุกยึดผู้ต้องหากลางโรงพักไปซึ่งมันจะเสียหายเสียหายระบบต่อระบบกระบวนการยุติธรรมซึ่งอันนั้นคืออันนั้นคือสิ่งที่ผมรับรู้นะครับ
อืม อืมค่ะ
ครับ
อย่างงี้ อย่างงี้ท่านคิดว่าจะมีส่วนช่วย
ก็ ก็ผมคิดว่า บี อาร์ เอ็น ก็พูดเอาโก้พูดเอาหล่อเพราะวันนี้ยังกลัวจะไม่หล่อแล้ว
อืม อืม แต่ว่าอย่างอย่าง
ผมก็ไปพบมันพวกนี้หลายคนพบที่มาเลเซียนี่ร้านต้มยำกุ้งกุ้งผมไปมาหมดแล้ว
ค่ะ อย่างเช่น อย่างอย่างเช่นข้อเท็จจริงที่ท่านบอกเนี่ยจะมีส่วน
ผมบุกหมดอ่ะผมไม่เคยกลัวตายอยู่แล้ว
จะมีส่วนในการที่จะหาความยุติธรรมคืนให้กับ เอ่อ คนที่ ที่สูญเสียยังไงได้บ้างไหมคะ ถ้าอย่างงั้น ท่านคิดว่า
ก็อันนี้อยู่ที่เอ่อต้องต้องถามท่านรองนายกคนปัจจุบันนะฮะในฐานะเป็นอดีตผบทบตอนนั้นเนี่ยท่านจะรู้เรื่องทหารดีท่านจะชดเชยยังไงวันนี้ท่านก็รัฐบาลนี้ก็กู้เงินมาเยอะเนี่ยจะชดเลยเชยอะไรก็ว่าไปว่า
เออ อืม
อืม
ไปตามนั้นเป็นหน้าที่เขาว่าเพราะผมไม่มีหน้าที่อะไรละ
อืม อือฮึ
ครับ
ก็ท่านเอ่อ
แต่ชื่อชื่อของผู้เล่น
ก็มีชื่อของท่านเป็นอดีต ผบ.ทบ.
ครับ
ในเหตุการณ์นั้นด้วยนะคะ
ใช่ครับ
อืม
อือฮึ
ชื่อของคุณประวิตร วงษ์สุวรรณ ก็วัน วันนี้ก็ปรากฏในเหตุการณ์วันนั้น แล้ววันนี้ก็เป็นรองนายกนะคุณแยม ถูกไหมฮะ ผมว่าคำถามเนี่ยจริงๆต้องพุ่งไปที่คุณประวิตรเลยนะว่าคุณประวิตรจะรับผิดชอบเหตุการณ์นี้อย่างไร จะชดเชยให้ผู้ที่เสียหายอย่างไรนะครับใน
อืมอืม
ว่ามันอยู่ในมือทหารนะ
วาระที่ผ่านไปสิบแปดปี
ในวันที่มันเสีย
อืม
ใช่
หายเนี่ยมันอยู่ในมือทหาร
อือฮึ
ครับ ก็คือเป็นผู้เล่นคนเดียวกันนะฮะ วันนั้นประวิตรเป็นคนดูแลเรื่องการขนย้ายรับผิดชอบโดยตรง
คือเอางี้ดีกว่าคนที่คนที่มาพูดกับผมที่เจอกันที่เยอรมันเนี่ยบอกกับผมว่าเขาตอนหลังมาเขารู้ว่าทหารเขาพลอตที่จะล้มผมตั้งแต่วันนั้นแล้ว
อืม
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 เป็นข่าวแน่
เพราะว่า อืม
เรื่องจริงๆเขามาพูดกับผมว่า
เพราะ เพราะตอนนั้นคือปีสองห้าสี่เจ็ดแล้ว
พลอตที่จะล้มผมตั้งแต่วันนั้น
เอ่อ ท่านโดนรัฐประหารปี สี่เก้า ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเขาพลอตที่อยากจะล้มผมและหลังจากนั้นก็จะมีพันธมิตรออกมามีอะไรต่ออะไรตามมาเป็นชุดเนี่ย
อืม คือพยายามจะหาเหตุการณ์ที่มันทริกเกอร์ให้เกิด
อันนี้คือ อันนี้คือทางสันติบาลมาเลเซียที่ที่มาเจอผมโดยบังเอิญที่ที่โน่นนะที่เยอรมันเขาไปเขาไปบ้านของคนที่เป็นสายลับเยอรมัน
อืม
อือฮึ
อาชีพเดียวกันเคยทำงานประสานกันแล้วพอดีผมไปเที่ยวที่นั่นก็เจอกันก็เลย
อืม
เขาเลยเล่าให้ฟังว่าตอนหลังมาเขาสืบทราบมาว่าทหารพลอตพลอตที่จะล้มผมตั้งแต่วันนั้นแล้ว
อืม
โอ้ยคุณเก๋พรุ่งนี้ Twitter สลิมเดือดแน่นอน
ไปถามเลยฮะไปถามเลย
นี่ดิฉันถามเรื่องตากใบนะคะ
ไปถามเลย
ถามเรื่องตากใบนะคะ ก็กลายเป็น
ใช่
เอ่อ ชนวน
ชนวนเหตุ เอ่อ รัฐประหารคุณ
ตากใบฮะตากใบ
ทักษิณ ครับ
เรื่องตากใบ
อืม ครับ
อืม ครับ
ในนั้นผม
วันนี้ก็
แต่วันในวันนี้
จำได้ว่าเออผมกำลังตีกอล์ฟอยู่
ครับ
ในวันนั้น
อืมอืม
อืม
จริงๆหลายคน
อืม
ครับ
ที่นั่นก็รอคอย เอ่อ คำขอโทษจากท่านอดีตนายก แต่วันนี้หลายคนก็คงจะได้ ได้ ได้ ได้รับทราบถึงที่มาที่ไปของเหตุการณ์นี้ด้วยนะคะ สำหรับ เอ่อสิบแปดปี
อืม
อืม
ตากใบนะคะ ยังไงก็ต้องขอบคุณสำหรับ เอ่อ การให้คำร่วมคำถามในวันนี้นะคะ
ตอนหลังมาพอผม ผมรู้เรื่องว่ามีคนตายอะไรผมโอ้เยอะแยะผมมาโวยวาย
อืม
อืม
แต่
ผมยังโวยวาย
อืม
ครับ
คือวันนั้นต้องก็ต้องยอมรับว่าทางเหตุการณ์ทางใต้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่เอ่อ มันต้องใช้การเมืองนำอ่ะ ต้องใช้การเมืองนำถึงวันนี้แล้วต้องใช้การเมืองการพัฒนานำซึ่งยังใช้ทหารใช้ heavy hand อยู่ปัจจุบันเนี่ยไม่มีประโยชน์